สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีมังกรในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ก่อนอื่นกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายตรงนี้นะครับ ท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่ห้าของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เผลอแป๊บๆ เดือนหน้ามิถุนายนก็กลางปีแล้วนะครับ ก็ เรามาดู ผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ก็คือ ชาร์ตตรงนี้ผมทำให้แล้วเนาะสำหรับลัคนามังกรจุดกำเนิดสีแดงนะครับ ตนุอยู่ที่นี่นะครับ คนมังกรมีดาวเสาร์กุมรักนั่นเอง ทีนี้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วย เพราะว่าผมได้แบ่งนะครับต้นกลางปลายนะครับ โดยภาพรวมเนาะ ก็คือ ทำคลิปมาแล้วแหละ ย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ก็คือจะมีเดือนพฤษภาเดือนแรกนะครับ มิถุนากรกฎาสิงหาเนาะ เรียงตามลำดับ คลิปนั้นทำขึ้นมาเพื่อ รวมรวมสี่เดือนนะครับ อยู่ในคลิปเดียวเพื่อให้เห็นภาพรวมระยะกว้างนะครับ ให้เราไปบริหารจัดการในระยะยาว เพราะว่ามันอาจจะเห็นอะไรมากกว่าในรายเดือนปกติ ซึ่งมีรายละเอียดเพิ่มเติมเนาะในรายเดือนปกติด้วย ก็อย่าลืมมาฟังกันด้วยนะครับ เพราะมันจะได้รู้ใน ส่วนลึกๆ เพราะว่าอันนั้นจะพูดไวเร็ว แล้วก็ รายละเอียด จะไม่ค่อยมากนะครับ อันนี้จะลงรายละเอียดเยอะแยะเนาะ แล้วก็มาติดตามรับฟังกันเลยครับ ในเดือนพฤษภาคมเดือนแรกของกลางปี หกห้า นี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวงน้อยมากๆ ได้แก่ดาวอาทิตย์ อังคาร และศุกร์นะครับ เรียงตามลำดับเนาะ เริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ เพราะดาวประจำตัวอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนที่นั่นเอง อยู่ภายใต้ราศีมังกร สอง ปีครึ่ง ซึ่งย้ายมาตั้งแต่ ห้า ธันวาคม หกสาม อันนี้ หกห้า แล้วเนาะ ก็ประมาณปี ครึ่งนะครับ โดยประมาณนะ หรืออีกหนึ่งปีเต็มนะครับ ในราศีมังกร โดยประมาณ ทีนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตร มันหมายถึงความมั่นคง ความเข้มแข็ง ความเป็นปึกแผ่นของตัวเรา แปลว่าอะไร ร่างกายแข็งแรง ดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าบึกบึน คือใครที่ดาวเสาร์เด่นแบบเนี้ย มันแปลว่าโครงใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่ หนา แข็งนะครับ อืม ตัวผมเองเนี่ย ดาวเสาร์อยู่ในราศีตุลเป็นอุด กระดูกใหญ่มากนะครับ เป็นคนตัวเล็กนะ แต่ว่ากระดูกเนี่ย ใหญ่มากเลย เออ มองเห็นแบบ คือเป็นคนผอมอ่ะ ดังนั้นเนี่ยกระดูกจะโผล่เยอะมาก <laughs> จะเห็นชัดเลยครับ อืม อะไรประมาณนี้ ทีนี้ดาวเสาร์ยังหมายถึงจะค่อนข้างกระดูกชัดใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยหน้าจะเหลี่ยม อืม ประมาณนี้ครับ ทีนี้มันจะออกกาม เห็นกาม เห็นเหลี่ยมเยอะนะครับ ทีนี้ดาวเสาร์เป็นเกษตรหมายถึงอะไร ความมั่นคงความเข้มแข็งก็จริงแต่เป็นระยะยาวนะครับ แต่ว่าระยะสั้นๆทำลายอ่ะโอ้โห เหนื่อยหนักแบกภาระครับ ดาวเสาร์แปลว่าความเหนื่อยยากลำบาก ยาวนานและแบกภาระด้วยแบกภาระตัวเองนะไม่ใช่แบกภาระใครเพราะเนื่องจากดาวเสาร์มันกุมตัวแปลว่าแบกภาระตัวเองและเป็นเจ้าเรือนเดี่ยวด้วยไม่มีเจ้าเรือนอื่นดังนั้นเนี่ยหมายถึงตัวเองโดยตรงอันนี้เป็นการพูดครั้งแรกนะครับ เพราะว่าดาวเสาร์แช่สองปีครึ่งไม่รู้จะพูดอะไรดังนั้นเนี่ยก็เก็บเก็บไว้พูดบ้างในแต่ละครั้งเท่าที่นึกออกนะครั้งนี้จึงพูดครั้งแรกเพราะมีดาวย้ายน้อยนะครับมีเวลาพูดเยอะหน่อยดาวเสาร์เนี่ยอยู่ทับตัวแปลว่าเครียดเพราะตัวเองกดดันตัวเองอยากสำเร็จอ่ะ พระดาวเสาร์เป็นเกษตรแปลว่าอยากมั่นคง ทับตัวเองมีความคิดอยากมั่นคงมีหัวคิดก้าวหน้าก้าวไกล แต่ มันต้องคือเป็นคนตระหนี่ด้วยคือดาวเสาร์มากุมรักเนี่ย อ่าขอโทษมากุมตัวตนเนี่ยมันแปลว่า ตระหนี่เพราะอยากให้ตัวเองเนี่ยมั่นคงเร็วๆก็เลยแบบว่าประหยัดได้ทุกวิถีทางนะครับ อ่าใครเป็นอุดเนี่ยน้อยลงมาหน่อยคือแล้วแต่เรื่องถ้าได้แล้วก็จะปล่อยวางแต่ดาวเสาร์ไม่ครับถ้าเป็นเกษตรแปลว่า คือทำตัวเหมือนอัตคัดนะครับแต่ไม่อัตคัดนะรวยก็มีแต่ทำตัวอัตคัดเองเออเพราะว่าด้วยความแบบตนีไงเออก็คือหมายถึงว่าแบบ อยากให้มันสำเร็จเร็วๆก็เลยไม่ใช้มันเลยเอาเท่าที่จำเป็นจริงๆเหมือนพวกขี้ริ้วห่อทองอะครับรวยแล้วยังใส่เสื้อผ้าแบบปกติบางคนยังไปเก็บขวดน้ำขายเลยก็ยังมีคือแบบเหมือนกับมันไม่เต็มอะครับเหมือนชีวิตนี้มันแห้งแล้งมันไม่เต็มรวยแค่ไหนก็บอกตัวเองยังไม่รวยนั่นแหละมันเป็นแนวนั้นเลยดังนั้นเนี่ย มันหมายความว่ามันต้องการให้ตัวเองเป็นปึกแผ่นมันมันแบ่งเป็นสองกรณีนะครับอันนั้นหมายถึงว่าดาวเสาร์เขาเด่นในดวงชะตาแต่เขาได้ทุกอย่างเนี่ย แต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือ มันแล้วแต่คนนะครับพื้นดวงอะไปดูพื้นดวงว่าดาวเสาร์ของเราไปอยู่ที่ไหน นะครับถ้าเป็นเกษตรเนี่ยยังไงก็แน่นอนว่าชีวิตนี้ต้องมีความมั่นคงแน่นอนแต่ว่าอาจจะเป็นวัยปลายเขาเรียกว่าหลังเกษียณแปลว่าเหนื่อยหนักมาทั้งชีวิตเลยครับ แล้วสุดท้ายก็มั่นคงในช่วง เกษียณเป็นต้นไปนะพระดาวเสาร์แปลว่าคนชรา มันช้าครับ พระดาวเสาร์ก็จะเคลื่อนที่แต่ละราศีใช่ไหมครับกว่าจะมาทับที่เดิมมันกี่ปีอ่ะเออเนาะนับไป ประมาณ สามสิบปีมั้งนะครับทีนี้ ดาวเสาร์เป็นเกษตร ก็แปลว่าเราต้องใช้ความอดทนเป็นที่ตั้ง ต้องใช้ความ คือเขาเรียกว่า มัธยัสถ์ ขยัน อดทน แล้วก็วิริยะอุตสาหะมีอยู่สี่คำที่คุณต้องท่องไว้แล้วแล้วดาวเสาร์จะประทานทุกอย่างให้คุณได้ คือคน มังกรเนี่ยนะครับ วาสนาเราคือดาวเสาร์คุณทิ้งไม่ได้หรอกหลายคนเนี่ยจะไปโฟกัสดาวอื่นๆไปโฟกัสดาวลาภเนี่ยดาวอังคาร ดาวลาภจริงแต่ไม่ใช่เพราะถ้าเผื่อวาสนามันไม่รองรับนะครับ มันรั่ว มันเหมือนถุงที่มันรั่วครับเหมือนกับแบบเราจุเงินจุทองแต่ถุงมันขาดมันอาจจะมีเศษทองตกหล่นรั่วไปอย่างเงี้ยครับของตกหล่นสูญหายต่อให้ทำมาแทบตายสุดท้ายแทบจะไม่เหลืออะไร เพราะอะไรมันรั่วกลางทางหมดเลยเพราะคุณไม่ได้รอบคอบเพราะคุณคิดว่าฉันหาได้เยอะมันก็คงมีเยอะแหละตามจริงไม่ใช่ครับ มันจะตกหล่นสูญหายเสมอ เออดังนั้นเนี่ยต้องพิจารณา ดาวสำคัญที่สุดในดวงชะตาคือดาวเสาร์ต่อให้มันร้ายต่อให้มันยังไงก็ตามเถอะแต่เราต้องให้ความสำคัญกับมันมากที่สุด แล้วไม่ต้องเกี่ยงงอนนะครับผมเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยแบบโอ๊ยทำไมต้องเกิดมาเป็นดาวเสาร์ทำไมต้องเกิดมาเป็น มังกรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่คนราศีมังกรยังไม่ร้ายเท่ากับคนวันเสาร์นะบอกเลย คนที่แบบอืมร้ายของจริงเนี่ยคือคนเกิดวันเสาร์นะครับเพราะเนื่องจากว่าทักษะเนี่ยบังคับ คือวาสนาลงดาวเสาร์โอ้โห คือไม่ไปไหนเลยบริวารเป็นดาวเสาร์แต่ราศีมังกรดาวเสาร์อ่ะมันยังเป็นเกษตรเป็นอุดได้เป็นประเป็นนิดได้เห็นไหมครับมันมีมาตรฐานเยอะแยะมากมายที่ให้เราเลือก ถึงสิบสองตำแหน่งอ่ะอ่าและองค์เกณฑ์อีกอุดมเกณฑ์อีกอ่าช่วยเหลือเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ย มันค่อนข้าง ละเอียดแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ ดูยากแต่ถ้าทักษะลงง่ายมากเลยคือลงบริวารปุ๊บเป็นดาวเสาร์คือจบเลยครับคือวาสนามาก็คือนั่นแหละก็คือเหนื่อยยากลำบากมาแต่เกิดเลย ถ้าใครเกิดลัคนามังกรราศีมังกรแต่ไปเกิดวันอื่นที่ไม่ใช่วันเสาร์อ่ะแต่ใครเกิดลัคนามังกรเกิดวันเสาร์อีกจบเลยครับ คูณสองไปเลยนะอืมยกเว้นดาวเสาร์เด่นดีเท่านั้นนะครับถึงจะมีตัวช่วยบ้างแต่มันก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วมันก็ลำบากลำบนแล้วมันก็อืมนั่นแหละดังนั้นเนี่ย มันมีองค์ประกอบอย่าเพิ่งตกใจนะครับค่อยๆดูค่อยๆศึกษาใครอยากรู้เพิ่มเติมไอ้ไม่ได้ขายของนะแต่หมายความว่าถ้าเรามืดมนหนทางแล้วเรารู้สึกติดขัดในใจตลอดชีวิตเนี่ย ฉันจะเออมัน move on ไม่ได้อะปรึกษาส่วนตัวไอ้ไม่ได้ขายนะแต่หมายความว่าใครอยากรู้จริงๆหรือจะไปศึกษาเพิ่มเติมหรือจะไปดูกับหมออื่นก็ไม่ว่าครับแต่ว่าอยากให้คุณเนี่ยพ้นจากความทุกข์ตรงนี้เพราะการที่ดาวเสาร์กุมตัวมันทุกข์ครับมันทุกข์กับตัวเองมันไม่ทุกข์คนอื่นเลยอืมดังนั้นเนี่ย แต่คนเกิดวันเสาร์ไม่ได้จะร้ายหมดหรอกนะครับมันอยู่ที่ว่าถ้าเป็นลัคนาอื่นหรือราศีอื่นอย่างน้อยมันก็รู้สึกว่ามีตัวช่วยบ้างยังมีตัวหารบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเออดังนั้นเนี่ยก็อย่าเพิ่งคิดมากเนาะทุกอย่างมี มีจุด ดีและจุดเสียหมดเหมือนกันหมดแล้วครับอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นมันหรือเปล่าดาวเสาร์เนี่ยกว่าจะให้ช้านานก็จริงแต่พอได้ได้เป็นปึกแผ่นเลยนะครับได้แบบก้อนใหญ่ๆแบบมั่นคงไปเลยอะครับดังนั้นเนี่ย แต่ผมเข้าใจว่าดาวเสาร์มันมาช้าไงเหมือนกับคนอื่นเขาได้ไปหมดแล้วเราเห็นความสำเร็จคนอื่นมาหมดแล้ว ผมก็เคยมีโมเมนต์นั้นนะ ก่อนที่ผมจะมาอยู่จุดนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก่อน คือระบบกงสีมีหมดแต่ เราไม่พอใจกับสิ่งนั้นเพราะมันไม่ใช่ตัวเราเราเราอยากได้ของของเราเราอยากทำของของเราเราอยากมีชีวิตเป็นของของเราอยากมีอิสระดังนั้นเนี่ย ก็ต้องออกจากตรงนั้นมาเพื่อที่แบบ คือไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะแต่หมายความว่าเราขอมาทำตัวชีวิตเราเองอะครับเพื่อให้มีแต่เราก็ทำก็เออก็ไม่สำเร็จนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่สำเร็จก็เนี่ยผมจึงบอกไงว่าผมเข้าใจ คนทุกข์จะเข้าใจถึงความสุขและความทุกข์อย่างแท้จริง แล้วมันจะคือกลัวความจนใครที่เคยจนมาก่อนจะกลัวความจนดังนั้นเนี่ย ต้องดูแลตัวเองดีๆแล้วอย่ากลับไป มีชีวิตแบบเดิมอีกเราต้องอย่าประมาทในชีวิตคนที่ประมาทในชีวิตเนี่ยต่อให้จนยังไงรวยขึ้นมาสุดท้ายก็จนเหมือนเดิมเพราะไม่ได้รอบคอบก็อย่างที่บอกไปว่าถุงเงินของเรามันรั่วถุงวาสนาของเรามันรั่วดังนั้นเนี่ย ถุงตอนนี้มันกำลังมั่นคงแข็งแรงทำไมไม่รีบทำทำไมต้องไปอิดออดทำไมต้องไปวุ่นวายกับมันใช่ไหมครับ บางคนก็ไปโทษมันว่ามันอย่างงู้นมันอย่างนี้ทำไมมันไม่ดีอย่าไปโทษมันเพราะตอนนี้ถุงเงินของเรากำลังเข้มแข็งนะครับ จริงอยู่ว่าเศรษฐกิจคือมันโชคมันมันเหมือนกับ โชคดีเป็นโชคร้ายนิดนึงตรงที่ว่าเศรษฐกิจโลกเนาะเออมันมาตอกย้ำอะครับ โควิดด้วยอย่างนี้ด้วยอันนี้มันมารวมหลายๆเรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยตามจริงมันไม่ได้ร้ายขนาดนี้หรอกอืมแต่ว่าด้วยภาวะโลกนั่นแหละมันเป็นแบบนี้มันก็ต้อง มัน คือกรรมกรรมของคนทุกคนน่ะต้องเผชิญนะครับยังไงเราก็ต้องอยู่บนโลกใบนี้ต้องอยู่ในสังคมนี้ยังไงเราก็ต้องเจอกันทุกคนยังไงก็ อืมอย่าไปโทษ โทษอะไรเลย ถ้าทำไม่ได้ดีก็โทษที่ตัวเองนี่แหละครับ คนอื่นเขาทำได้ทำไมเราทำไม่ได้ใช่ไหมครับเราต้องเราต้องคิดอย่างนี้เนาะทีนี้มาดูจบแค่นี้เนาะเพราะมันนานละ มาดูดาวดวงแรกดาวอาทิตย์ จะมีการโคจรยกย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่สิบห้าพฤษภาคมหกห้า ตอนแรกเนี่ย หนึ่งถึงสิบสี่ ในราศีเมษเป็นอุดและมหาอุดสูงสุดในดวงชะตาในภพพันธุสังคม แต่ดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์เบียนกันนะครับตั้งฉากกันแบบนี้เป็นเกณฑ์เบียนดาวสี่ดวงกุมกันเนี่ยอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ลัคนาแต่ถ้าเป็นราศีเนี่ยถือว่าเบียดเบียนกันถือว่าไม่ดีอาทิตย์เล็งกับเสาร์อาทิตย์เล็งขอโทษอาทิตย์ตั้งฉากกับดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงความร้อนอกร้อนใจอยู่บ้านไม่ได้ครับมันมันร้อนดังนั้นเนี่ยพยายามเดินทางนะครับ แล้วจะดี อืมทีนี้ดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีพฤษภวันที่สิบห้าพฤษภาคมหกห้าเป็นต้นไปหนึ่งเดือนเนี่ยได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขลงจากตำแหน่งสูงสุดในช่วงสงกรานต์มาเนี่ยนะครับหนึ่งตำแหน่งถือว่ายังมีกำลังอยู่อยู่ในเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงลูกหลานบุตรบริวารหมายถึงสิ่งใหม่ๆหมายถึง ความพึงพอใจความสุขนะครับแต่ไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะความสุขหมายถึงความปรารถนาครับอืมแล้วก็หมายถึงการลงทุนด้วยมาจากเรือนมรณะ มรณะปุตตะอ่ะแย่ละ มรณะหมายถึงการสูญเสียการพลัดพรากการจากลาการจากเป็นจากตายการเสียหายเนาะเศร้าโศกเสียใจมรดก นะครับข้อดีคือมรดกและการเปลี่ยนแปลง ทีนี้ มรณะไปปุตตะแปลว่า สิ่งเสียหายนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ประมาณว่า เรามีโอกาสที่จะได้ เดินต่อ จากการแก้ไขคือมรณะเสียหายเกิดขึ้นเราจะทิ้งไม่ได้ปัญหาจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนครับ แล้วมันจะเสียหายด้วย อ่า อริแปลว่าปัญหา มรณะแปลว่าเสียหายปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นดังนั้นเนี่ยเสียหายแล้วเกิดการเริ่มต้นหมายความว่าเรายังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเอง ลงทุนไปแล้วมันจะเสียหายประมาณว่าถ้าเรามีการลงทุนโดยที่ไม่ใช้ความรู้จะเสียหายดังนั้นดาวพฤษฎีเป็นเกษตรแล้วนะครับในเรียนสังคมแปลว่าเราต้องเรียนรู้คนในสังคม ดาวอังคารเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดแล้วกัน มีความรู้ให้มากก่อนจะทำอะไรก่อนจะลงทุนเพราะดาวอาทิตย์เนี่ยโยก ดาวอาทิตย์โยกกับพฤหัสเนาะได้คู่มิตรใหญ่แปลว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับแต่ ผลจะได้น้อยหน่อยนึงแต่มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากหมายความว่า ถ้ามีความรู้แล้วลงทุนเนี่ย จะมีชื่อเสียงจะโดดเด่นจะเด่นดังจะมีอะไรบางอย่างที่ เริ่มต้นใหม่ได้สวยอะพูดง่ายอ่าเริ่มต้นใหม่ได้สวยนะครับ ทีนี้หรือการลงทุนแล้วดีอะอะไรประมาณนี้เพราะเราใช้ความคิดไงเราวางแผนไงดาวพฤหัสบดีคือความคิดวางแผนการทำอะไรมีการจัดระบบระเบียบขั้นตอนครับต้องมีขั้นมีตอนอืมแล้วจะดีจะลดความเสียหายมรณะลดความสูญเสียมรณะอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้เนาะดังนั้นเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับการทำกิมจิ การทำปลาร้า ก็คือพูดง่ายว่ามรณะก็คือการหมักดองก็คือหมายถึงว่าปลาเนี่ยถ้าเผื่อสมมติจับมาได้ใช่ไหมครับถ้าเราแบบ เอาวางไว้เฉยๆอ่ะสองวันสามวันมันก็เริ่มเน่าใช่ไหมยิ่งหน้าร้อนเนี่ยเน่าง่ายมากแต่ถ้าเราไปแปรรูปเป็นปลาร้าเอาเกลือใส่นู่นนี่นั่นอ่ะหมักอยู่ได้เป็นปีเห็นไหมครับกินได้เป็นปีเลยนี่ ก็คือการแปรสภาพมรณะคือการแปรสภาพแปรสภาพเพื่อให้เกิดการเริ่มต้นใหม่ก็หมายถึงกินได้ สมมติปลาร้านะแล้วก็กิมจิเหมือนกันฤดูหนาวอ่ะประเทศเกาหลีเขาทำสงครามช่วงนั้นนะครับ เขาไม่สามารถปลูกผักได้ เพราะหิมะมันจะตกมันลงหมดแล้วมันก็ทำให้ต้นไม้ตายใช่ไหมครับคือผักตายหมด ก็ทำยังไงล่ะที่จะให้ชีวิตรอดในช่วงหน้าหนาวได้สมัยก่อนมันปิดประเทศนะประเทศเกาหลีเนี่ย ตอนทำสงครามเนี่ยดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าจะรอดได้จากการหมักดองก็คือเอาผักไปใส่เกลือก็หมักดองแต่มันยังไม่มีพริกนะครับตอนนั้นน่ะมันยังเป็น คล้ายๆกิ่มชายอ่ะเขาเรียกว่าเป็นพวกผักดองของจีนเหมือนกันก็จะใช้เกลือเหมือนกันก็กลายเป็นว่ามันผักแบบจืดๆนั่นแหละครับเปรี้ยวๆจืดๆนั่นแหละแต่กินสมัยก่อนไม่มีอะไรเนาะก็กินได้นั่นแหละนั่น ทีนี้มันก็คือการแปรสภาพเพื่อให้มันอยู่ต่อได้นี่ก็เช่นเดียวกันคือปปัญญา การบริหารการจัดการลดความเสี่ยงลดความเสียหายแปรสภาพมันซะแล้วเกิดการเริ่มต้นที่ดีขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยคือการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องเนี่ยคือต้องแปลดวงแบบนี้เลยนะคือโอ้ค่อนข้าง ยากพอสมควรถ้าใครมือใหม่เนี่ยต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะเออมันมันต้องตีความหลายชั้นหน่อยนะครับ ทีนี้ มรณปุตตะแปลว่าอะไร เสียหายจากการเริ่มต้นใช่ไหมครับบุตรหลานเหมือนกันระวังแท้งสำหรับไอ้โบราณอาจารย์ไม่ให้ทายนะแต่ผมอยากบอกเพราะเนื่องจากว่าการรู้แล้วไม่พูดมันเหมือนกับ เหมือนบาปอะรู้สึกมันมันติดค้างอะครับ อืมดังนั้นเนี่ยเตือนไว้ดีกว่าเนาะใครที่ คุณผู้หญิงเนาะใครท้องอยู่ เดินเหินยังไงก็ระวังตัวหน่อยนิดนึงเนาะพยายามอย่าทำอะไรที่มันเกินตัวนะครับหนักไม่เอา เคลื่อนไหวที่มันเสี่ยงไม่เอาให้คนอื่นทำแทน คือเข้าใจอยู่ว่า คนท้องถ้าไม่ถ้าไม่ ถ้าไม่ออกกำลังกายหรือไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันจะทำให้คลอดยากอืมเข้าใจแต่ว่าถ้ามันเสี่ยงอย่าทำแต่ถ้าบริหารร่างกายเดินเหินนิดหน่อยไม่เป็นไรครับก็ระวังลื่นระวังอะไรประมาณนี้ครับเซฟตัวเองให้ดีเนาะก็อาจจะมรณะปุตตะก็อย่างที่รู้นั่นแหละนะครับ ทีนี้ คือเสียหายไปถึงลูกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันคนละความหมายกับปุตตะมรณะนะอืมแต่มันมีความหมายเหมือนกันนะแต่ว่าเหตุมันไม่เหมือนกันคืออันนี้คือการเสียหายถึงลูกแต่ถ้าปุตตะมรณะแปลว่าลูกอ่ะวิ่งไปหามรณะแต่เราแต่อันนี้คือมรณะวิ่งไปหาลูกนะครับ เออ ทีนี้ มันมันต้องดู การเคลื่อนไหวของดวงดาวด้วยเพราะว่ามันจะสลับไปสลับมาได้นะครับมันอยู่ที่ว่าดาวไปอยู่ที่ไหนทีนี้เหตุมันจะต่างกันเนาะดาว อาทิตย์มีเจ้าเรือนเดียวจบเนาะต่อไปดาวอังคารย้ายราศีเข้าสู่ราศีมีนวันที่โชคร้ายหน่อยดาวอาทิตย์มีมีมรณะดวงเดียวถ้าเป็นเจ้าเรือนแฝดมันจะดีกว่านี้อย่างน้อยก็มีลาภเข้ามาบ้างคือหมายความว่าเป็นทุกขลาภอย่างน้อยก็มีเสียแต่ก็มีดีอยู่อันนี้คือเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่บอกวิธีแก้ไปแล้วนะว่าใช้ความรู้เข้าไปการบริหารการจัดการเข้าไปแก้นะครับ ก็คือการลงทุนแบบมีการจัดการการบริหารและการเรียนรู้อะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรแล้วโดดลงไปทำอันนี้คือเสียหายแน่นอนนะครับถึงมรณะเลย ดาวอังคารเข้าสู่ราศีมีนวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกห้าเสิร์ชเสิร์ชแปลว่าการโคจรผิดปกติเพราะเดินเร็ว ดาวอังคารคือธาตุลมลมเพลลมพัดเอาแน่นอนไม่ได้ข้อดีคือการขยันมากๆทุ่มเท พัฒนาแล้วก็การวิริยะอุตสาหะแต่ข้อเสียคือการใช้อารมณ์การหุนหันพลันแล่นทำอะไร โมโหซัดเปรี้ยงอย่างเงี้ยครับโกรธง่ายโมโหง่ายแต่ก็หายไว มันเหมือน พายุที่พัดแล้วก็สร้างความเสียหายครับคือพัดผ่านไปเฉยๆแต่ราบเป็นหน้ากองเลย ดาวอังคาร อยู่ในเรือนราศีมีนเจ้าเรือนสาชะแปลว่า ไม่มีตำแหน่ง คือหมายถึงการลงมือทำ กับคนในสังคม เพื่อนฝูงพี่น้องคนในสังคมนะดาวอังคารแปลว่าการกระทำนะครับการกระทำที่ร่วมด้วยกับคนในสังคมกลุ่มกระดาวพฤหัสบดีเป็นคู่สมพลหมายถึงการรวมพลังกัน ของดวงดาวทำให้เกิดผลที่ดี อังคารกับพฤหัส เนี่ยมันเป็นคู่สมพลหมายถึงได้รวมกำลังแล้วได้ยี่สิบเจ็ด สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับเก้า เก้า เก้า เก้าเนาะก็คือความสำเร็จจะไปไหนมาจากเรือนวินาศแฝงมาด้วยเพราะเป็นเจ้าเรือนแฝด วินาศหมายถึงการสิ้นสุดการพังทลายการแตกสลายการละทิ้งการละวาง วินาศสาชะจึงหมายความว่า เลิกคบ นะครับเลิกคบเพื่อน คือเรารู้ไงดาวพฤหัสบดีหมายถึงการมีปัญญารู้ว่าใครมาอ่าแต่ว่า รู้ว่าเขาหลอกก็เต็มใจให้หลอกนะดังนั้นเนี่ยมันเป็นสองขั้วดาวพฤหัสบดีมันเป็นดาวสองขั้วหมายความว่าคุณธรรมจริยธรรมสูงจนไม่สามารถ บิดเบือนได้ก็คือพูดง่ายว่า ยอมหักไม่ยอมงอครับอืมพูดง่ายๆคือ เป็นคนดีซะแบบ เออ ก็เดือดร้อนเองอะอะไรประมาณนี้ครับคือพูดง่ายๆว่าจะเดือดร้อนจากสังคมแต่รู้นะแต่ก็ช่วยเองแต่ก็ยังทำเองปากหนักอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้การบริหารการจัดการที่ดีนับ อ่า มันจะลดความเสี่ยงที่จะพังได้หมายความว่าเลือกคบคนนะครับ คือพูดง่ายๆว่าเราต้องเลือกคบคนถ้าเลือกคบผิดคนเนี่ยมันก็จะวินาศพาไปสูญเสียดังนั้นเนี่ยเลิกคบซะสำหรับคนที่คือ คุณเนี่ยเป็นคนปฏิเสธคนไม่ลงดังนั้นเนี่ยก็เลิกติดต่อเลิกช่วยเหลือเลิกเลิกไปทุกอย่างนะครับคือวินาศคือการละทิ้งไงละทิ้งคนคนนั้นซะถ้ามันทำให้ตัวเราเดือดร้อนแต่ถ้าเผื่อไม่ทำให้เราเดือดร้อนคืออะไร เพื่อนแท้ไม่ใช่เพื่อนกินเพื่อนเที่ยว ก็ถือว่าก็คบต่อนะครับแต่ถ้าเผื่อมันเป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวก็ อืม ก็ละทิ้งมันซะเพราะว่ามันจะนำความเสียหายมาสู่ดาวเกตในเรือนสาชาอย่างวุ่นวายครับ มีเรื่องจุกจิกกวนใจ ทำให้ปวดหัวนะครับทีนี้ ดาวอังคารมาจากสองเจ้าเรือนเนาะมาจากเรือนลาภลาภาษาชาแปลว่าได้โชคได้ลาภจากสังคมหรือเพื่อนฝูงพี่น้องแต่จงจำไว้ว่าเลือกให้ถูกคนใช้ปัญญาใช้การบริหารการจัดการการ ตรรกะนะครับเลือกคนแล้วคุณจะได้ลาภจากคนเหล่านั้นคือเข้ามาแล้วเขาช่วยเหลือครับหนึ่งคนหัวหายสองคนเพื่อนตายเนาะต่อไปมาจากเรือนพันธุด้วยพันธุสาชาแปลว่ามีความมั่นคงจากสังคมจากเพื่อนฝูงจากพี่น้องเนาะก็หมายความว่า เลือกคบคนดีก็พาไป มีลาภแล้วก็เกิดความมั่นคงหรืออีกอย่างหนึ่งคือมีการ พบสัง อ่าเขาเรียกว่าพบปะเซ็นสัญญาก็คือมีเกณฑ์ได้ขายอสังหาครับแต่จงจำไว้ว่าเห็นไหม ศุกร์ราหูพุธราหูเจอมฤตยู มฤตยูคืออาเพศอาเพศในเรือนพันธุแปลว่าอสังหาเราเนี่ยมีมีบางอย่างที่อาจจะเกิดการพลิกผันได้นะครับจากการซื้อขายดังนั้นเนี่ยรัดกุมดีๆพุธราหูคู่ เอกสารผิดพลาด การโอนการอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีปัญหาหรือติดจำนองจำนำด้วยก็จะมีเรื่องวุ่นวายเข้ามาและพุธราหูยังหมายถึงการฟ้องร้องคดีความด้วยนะครับประมาณว่ามีปัญหาเอกสารถ้าจบได้จบจบไม่ได้อาจจะมีการฟ้องร้องคดีความดังนั้นเนี่ย ก็ระมัดระวังเซ็นอะไร เอกสารเนี่ยดูดีๆแต่ก่อนเคยเซ็นผ่านแต่ตอนนี้มันไม่ได้ครับ มันจรมาละมันเจอแน่นอนนะครับและดาวพุธรู้สึกจะถอยด้วยยังไงก็ต้องระมัดระวังอ่านให้รอบคอบดูให้ดีเนาะและการพูดการจาอะไรเนี่ยเชื่อถือมากไม่ได้ต้องเอาหน้างานจริงๆเนาะอย่าไปอย่าไปฟังคำคนอื่นลมๆแรงๆที่ไม่มีหลักฐานนะครับเพราะไม่งั้นจะโดนหลอกเพราะพุธราหูแปลว่าหลอกลวงด้วยนะครับ ชี้ดาวศุกร์เป็นประเข้าสู่ราศีเมษวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมหกห้า ดาวศุกร์เป็นประในเรือนพันธุแปลว่าไปไปมามา มาจากเรือนการงานเพราะมีการงานจึงต้องไปไปมากับบ้านกับที่ทำงาน แล้วก็ยังมาจากเจ้าเรือน ปุตตะปุตตะแปลว่าเริ่มต้นเริ่มต้นงานที่อยู่ คือหมายว่าไปไปมามาประมาณนี้ครับเพื่อที่เกิดคือได้ปรับโปรเจกต์มาใหม่แล้วต้องเดินทางออกจากบ้านเพราะมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนพันธุแปลว่ามันไม่อยู่บ้านครับมันอยู่ไม่ติดบ้านมาแล้วประมาณหกปีเจ็ดปีเนี่ยนะครับก็หรือมีการซื้อขายบ้านนะครับปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่การเริ่มต้นการทำอะไรใหม่ๆดังนั้นเนี่ยจะหมายถึงว่าจะมีคนเข้ามา ให้ติดต่อแต่ระวังมิจฉาชีพระวังเขาจะหลอกลวงเอาผลประโยชน์จากเราโดยที่เราอาจจะเสียผลประโยชน์แบบต่อราคาแหลกลานเลยอย่างเงี้ยครับก็ได้ด้วยเนาะยังไงก็แล้วแต่ไปพิจารณากันเอาเองนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ